อลังการเลยเป็นเหื่นช้องสันอันนี้ก็อีกลังทุกคนนี่หกหกทางห้างนี่อ้โเอาขอ,อกราบทักทายสบายดีพปรแม่พี่น้องเละทุกทุกคนที่อยู่ต่างไทยหรือว่าอยู่ลาวเฮานะมันีคมจะพาทุกคนมาเบึงบานห้างแห่งหนึ่งทุกคน ที่อยู่แคมทางแคมทางลวงเลยเไปไปเบิรงนะทุกคนอันนี้คือเขื่อนหางที่กาเจ้าถิ่มไปแล้วนะเขื่อนลังไงเลยเลยเ ถ้าเป็นกลางคืนนี่เป็นตาซีโอลีอีกได้ทุกคนบววววไม่ยังเกิดขึ้นไหนทำกานอนกลางคืนเขาทิปเอ่อทุบทิมมุดเลยประตูยังน่าจะลายปีเลยเนาะประตูบานประตูยังเขาเขาออกไปแล้วเขาบุกกาจะเข้าอยู่ข้างในเพราะว่าย่านว่ามีเศษแก้วเศษอีดยัง,ยงนะ ลาเฮ็ุให้หฮาบาดเจ็บได้ตะอกี้น่าจะเป็นใส่แบบพวกกระเบื้องหเพื่อนเอาออกมาแล้วแต่ว,ว่าทางหน้าเป็นทางลวงอันนี้โบูโหะนะัน่าจะเป็นห้องการบ้านบรือวาห้องการเมืองอีหยังนะเพื่อนก็นทีมมาแล้วนี่อ้เาเข้าไปได้บ่เด้ หอ้ยทุกคนอูตากะโลโด้วยดีเลยโอ้คเป็นห้องเป็นห้องนี่นเป็นเมืองห้างมาเลยด้วยเพนี่บ้านห้างทุกคนเลยบ้านห้าง คือมีลายหอกลายห้องเตว่าข้างในเนาะอ๋อน่าจะเป็นห้องการเขาสมัยเตกี้ได้เอออันนี้กับปูด้วยตักกะโลไปเลยดออิแล้วก็มีบอลที่ว่าเพื่อนเฮ็ดบอลน,นั่งเป็นแถวนี่โอ้ ประตูบ้านนี่ยังเพิ่นทุบทิมหมดแล้วเนาะเอาออกหมดแล้วเรือว่าประตูนี่ก็คือการลังคายัางคือการหมดเลยพผลเอาออกหมดแล้วทุกคนก็มีลายห้องนี่แต่ละห้องนี่ก็บวธรรมดาห้องมักใหญ่เลยเน่เนาะห้องโล่งไปเลยจังสีได้ทุกคน อันนี้คืออีกบานห่างที่เขาเห็นทึตันเลยท่านี้ตันเลยเข้าไปบ่ได้เขาก็เข้าไปเลยย่านเป็นงูเขียวหูียยังมันหากินเขียดเห็นแล้วทุกคนอึ๊บหกหางมาเลย ถ้าเป็นกลางคืนนี่ร้อนตายเลย,ยนี่ออกมาทาั้งปีทุกคน เดนมีแมงอันนี้ขึ้นหมดเลยอืออันนี้คือบานหางเห็นบ่คนบุยูแล้วป้าถูกเอาเอาอกมาข้างนอกก่อนหน่อยนึ่งนี่หกหางหว่างเปาเบแล้ว เกือบไปแล้วครับอันนี้คือเขามา้างนอกเลยดีทุกคนเลยเนาะว่าทำมาเบิ้งอมหอบกลับมาทางนี้อีกพี่นอ้องเผือดแบบยาว่ยวเวเลยโย่น่าจะอาศัยหลายคนหรือเป็นฮองการ หรือว่าเป็นชุกสาลากระกบ,บุหูตั้งอยู่เส้นทางล่วงเลยๆทุกคนเลยเหื่อห่างแห่งนีอืสถานที่แย่งนี้ก็โอเคเลยได้นะทางพุ่นก็นมีอีกบานห้างเดี๋ยวสิเข่าไปบ้างอยู่พุ่นด้วทุกคนอนื้โอโ้โ สภาพนี่หกข้างกลางคืนนี่กับโบนเใจวาถ้าสมมตินะสีมันสีย่านบ่อแบบมันร้อนร้อนบ่อหรือว่าเป็นอะไร <c oughs> กลางเว้นนี่สบายสบายนี่ <c oughs> แข่นี้เลยทุกคนนะเรียกเขาสีเหล่อไปกลับไปเบิ้งอีกทางล่างยังมีอีกได้เออนี่เป็นทีมงานเขาเอง กับไปน้าเพลินเฮากับบุกาไปผู้เดียวเลยนี่เฮากลับไปบ่งอยู่พุ่นให้ทุกคนอันนี้อีกลังหนึ่งทุกคนที่คมเบาเลยแล้วก็เส้นทางลวงนี่คนกับปกติเที่ยวไปเที่ยวมาบววรดไทยรถใจรถจักรกับไปอยู่ปกติโอ้อันนี้ต้นเอียงต้นตานต้น,ตนเอียงครับใหน่คักทุกคน น่าจะมีคนตายหัวาจากักเนาะถ้าเป็นกลางคืนในย่าน้ามีคนตายก็ย่านมูนี่ก่อนแหละตัวไปยางเข่าใส่เกิบเกิบในนี้ทุกคนเลย <c oughs> ขออนุญาตทุกคนน่าจะปลอดภัยอยู่นี่หกหกทางห้างนี่อันนี้ก็อีกลังทุกคนโอ้ยหมักกระทันเ <c oughs> <c oughs> ข่าไปเลยเด้ โอ้นี่อันนี้คือบรรยากาศข้างในก็มีต้นไม้สูงชูงใหญ่ๆนี่เลยน่าจะห่างหายหลายปีแล้วทุกคนมันแตกมากข้างในนี่เสียงนี้นี่รถจักรเขาไปเอ่อไปไป,ไปมาๆอยู่เป็นทางหลวง เนาะุกคนเนาะเป็นเรื่องปกติอยู่โอ้ตะกี้เป็นสองสันเลยเห็นคันไดเพิ่นขึ้นเพินนเ่นน่าจะมากออกเรียบร้อยแล้วอ้าวนี่เข้ามาแต่ละห้องแต่ละห้องพุประมาณนี้เลย ันนี้คือบรรยากาศป่พุ่นก็มีบ้านห้างอีกเสาไฟแหละขาบริได้ใส่คุณก็มีบ้านห้างทุกคนจะ่าห้าสีบุยย่างได้ป่าตึบนี่เอาซูม,มเอาไตไก่ทุกคนเลยนี่เห็นแต่เสาปูนแล้วคนนี่บยูู่แล้วอันนี้ต้นหมักม่วงไข่มากอ่าน้นำนม ถ้ามีมากในหอยเซตคมเลยแหละวะแต่มันบุมีโอ้ฮะออกก่อนยูโดนบ่ได้เลยเมื่อเป็นบ้านหางนะเขาไปซีหางมาหมากนี่เลย คักเลยบรรยากาศนี่เือว่าหมเย็นคักเลยทุกคนโอ้ยสออนเด้เป็นยังเขาจึงงใหญดีด <c oughs> ทีมงานเฮาทุกคนโอ้หมากมียังครบเป็นที่เรียบร้อยมัดอยู่นี่เนาะต้นไม้ที่กินมากต้นไม้ที่บุกบุษมาดกินมากค,ครบเลยนี่ อเพือ่นล่างมากใหญ่เลยบ่สี่หาทางเขาโอ้ยตึบแล้วมันตึบแล้วทุกคนน่าจะเข้าบ่าได้เนาะนี่มันตึบงาเนี่แล้วก็อีกทุกคนก็นมีเป็นบ้านห้างที่เขาหมา่างทิมบ่มีคนอยู่แล้วทุกคนคือในนี้เนาะ <c oughs> ส่นสภาพก็น่าจะไล่ปีโอ้อันนี้ห้องดูดซวมห้องซวมอันนี้ก็อีกบ้านหนึ่งประตููง่มๆเหตุมันเป็นห่างมันเพาะสาเหตเุยังยานว่าน้ำมักท่วมบ้านเขาอะนะทุกคน ขอหนูหยาบเด้ดขอข้าไปเด้อหกแล้วหกเบอรแล้วทุกคน อยากเลาะเบิ้งกลางคืนได้ดเนะอ่าเป็นแนวไหนหกหางมาเลยเป็นทางหลวงเลยคนเที่ยวไปเที่ยวมาปกติเนาเส้นทางแห่งนี้ไปสู่เมืองเลยอ๋อเถอะๆๆๆ อตกใจคือกระม็นยังแนนพาที่ว่ามันเ้าห้อยปากยันคือว่ามีคนผูกคอตายอยู่บมแมนตกใจเบิดทุกคนเลยเท่านี้มีมูบานนิดแต่ว่ามันเก่าแก่แล้วทุกคนนี่ ยึดคายคือว่ามู่บ้านห่างกลางป่ากับพอได้อันนี้ก็คกค้างเพลพังหมดเลยนี่เสาหินปูนนี่ยังมีอยู่อันนี้ของแต่ละห้องแต่ละห้องแต่ละห้องเพิ่นคันไวอเสียงเทมงานเฮ้าทุกคนสิเข้าไปขกอ,อนุญาตเด้อขอเข้าไปก่อน อาจะเป็นเพื่อนครัวเพื่อนเองแม่แลเลเพื่อนครัวเพื่อนตอนที่เขายังอยู่เพื่อนนี่แบบเพื่อนสองชั้นนี่ห้างสิข่าวไป้างเทิงเลยได้ห้างสิขึ้น้างเทิงนะทุกคน้างบนนี่คืนบันไดไข้าง แต่ว่าเาสังเกตดีๆได้บางทีมีงูอ๊อโอ้ยโอ,โอ้มันอยู่สันเถิงได้หรือว่าสันบนนั่นเองทุกคนอ๋อเป็นเหอนช่องสันระวังเด้อเวลาคืนนี่นก็สิตกอันนี้ปุ๊บ <c ười> อันนี้คือเห่าอยู่อยู่สันเถิงเลยทุกคนหา้ากัดสิประมาณนี้แต่กี้กะเพิ่นมีภาแบบเพิ่นปูยังเพิ่นทีเรียบร้อยนี่นะเพิ่นเทพื้นเนี่ยนะังอันนี้สันทางเถิงเผื่อนคนที่มีเงินมีคำเผื่อคนร่ำรวยว่าสันซะเป็นลงมาได้ยุ่ยทุกคนเลยเนาะ นี่คือข้างนอกบรรยากาศข้างนอกหมู่บ้านห้างโอ้ป่าสะอ้อนนกเขียวสดงดงามลงลงค่อยๆลงทุกคนอึ๊บอ,อึ๊บมาสำรวจบ้านห้างอีกแลเลยะอุ้ย,ยนี่คือข้างใน มีหลายห้องด้วยกันได้โอ้เศษแก้วนี่เป็นได้เป็นได้นั่นเมนทีมงานเฮาทุกคนเผื่อนลังใหญ่หลังกาเลยโอ้สีนี้ยังงามอยู่สุดยอดเดยจากเมนสีรุ่นใดเด้เพิ่นใจขันใดเห็นบ่ขันใดคืนข้างบนทุกคนเลย หูเจ้าแม่นผู้ใดคือบวกล้าขึ้นคือว่ากล้ามายานบ่ถ้ากลางคืนนี่ห้องห้องเราบวกล้ามาแม่นทุกคนเลยทำอิจเพิ่นบ่อยากไปน้ำแต่ว่าคมไปเพื่อเดียวก็ยานเนี่ยก็เลยส่วนเพิ่นไปน้ำเพิ่นบ่อยากไปเลยโอ้แม่เลยดิ่ไม่ บักโดนดนจะยังคือเกาเจได้เจ้าของเขาเจขอใหญ่นี่ไปอยู่ใส่ได้ทุกคนเลยคือว่าได้ทางทางลวงเป็นปกติเข้าก็เที่ยวไปเที่ยวมากบืนไปบืนมากอยู่เอาเอาเรื่องปกติเลยทุกคนโอ้โหเข้ามานี่แหละหอมเลยเนาะเออเย็นน่าจะเป็นบอลที่ว่านั่ง ผักพรตอนที่เขาสาบ้านเขายัางอยู่แลยเขาเห็ดบอนผักพรอนพ่น,นตันหมดเลยโอทางนี้เขายังไม่ไ,ได้เข้าไปคือว่าเขาเจอะเต็มบานห่างเลยเลยน,นี่ก็เป็นทางลวง นี่เขามาข้างในอีกข้างในเป็นทางผีได้อึบมีต้นมักะยูงใหญ่แล้วห้องนี้เดียวอืจะเอมีพายูบออือโอ้ห้องน้ำเพิ่นได้ึ๊บนี่รวมมีไปกลับกลับกลับ ือขอบใจทุกคนที่ได้รับชมคลิปของขมในมู่บานห้างแห่งนี้เฮากาเลาะเป็นกลางเวรกลางคืนเฮา,าุบกหากหากหกหาก่างห่างกาบูว่าเจ้าคล้องเขายายไปอยู่ใส่้าผู้ใดทีฮูท่าเหตุอันนี้ขมบูฮัวรี่เลยทุกคนเลยนะเออถ้าเป็นเรื่องบ้านห้างชนเผากระตูนี่ขมพ่อฮูอยู่แต่ว,ว่าอันนี้แบบ เดินทาง,งยาวๆแล้วก็เห็นอีกบานห่างที่แบบน่าจะไล่เมื่งบานที่เก็จะยู่นี่เลยเออบอู้หเขาใหญ่ไปใส่อันนี้บู้งอรีว่าความจริงทุกคนนะน,นี่เป็นเฮือนก่อเป็นเฮือนคนที่ห่างห่างมีเลยร่ำรวยนะเอา้าก็อย่าลืมให้กำลังใจคมเผากระโดดกดไลค์กดแชร์กดติดตามสองคมส้นเผากระโดดเพื่ออ่บาบวกขาดคลิปต่อไปนะขอบใจลีลาทุกคนที่ให้กำลังใจคมมาตลอดเด้อนะเออ ขอให้ทุกคนล,ำล่ำรวยสุคดีปลอดภัยทุกคนเลย